โอเค วันนี้มาเล่น เกมซอมบี้กันครับ นี่ โอเค ก็จะมีแค่นี้นะครับ นี่คือ skin ของผมเองครับ โอเค เรามาเล่นกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ อยู่ใน ศึกแล้ว โอ้ เปลี่ยน map พอดี โอเคมาแล้ว แต่โอเค นี่คือเพื่อนของเราเอง ตอนนี้ เราจะหนักมากเลย นี่อัตโนมัตินะ โอเคเวลาเท่าไหร่เนี่ย เข้ามาแล้ว โอเคตอนนี้ โหลดแล้วโอเคโหลดแล้ว เราจะไม่เห็นว่า เล่น โหลดแล้ว โอเคโยอยู่กับเพื่อน เย้ตรงนี้ ได้ไง RPG นี่ไงระเบิด RPG โอเคเปลี่ยนเป็น M16A3 ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ยิงเอง แล้ว อันนี้ไม่ได้โปรนะ เขามาอยู่แล้วนะ เปิดระเบิด โอ้ไม่ รู้สึกไม่ค่อยชินเลยเนี่ย ไม่ได้เล่นนานเลย เกษียณราชการไปเยอะ ไปหลายปี เกมนี้ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนละ โอ้ อะไรเนี่ย I'm only human. จบเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค เนื่องจากเกมมัน เนื่องจากด่านนี้มันแบบเล่นยากมาก ซอมบี้ก็เยอะ งั้นขอตัดไปแล้วกันนะ โอเค โอเค ตอนนี้เหลือแค่นิดเดียวเอง 46 4 40 ใกล้แวใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว โอ้ย ตาย โอเคสำเร็จแล้ว โอเค โอเคด่านต่อไป เมื่อกี้โหวต ต้องโหวตแมปนะโอเคด่านต่อไปคือ ซอมบี้ดีเดย์ ดีเดย์คือ ถ้าตรงตามประวัติศาสตร์ก็คือ ยกพล ขึ้นบก อาจจะพูดไม่ชัดเท่าไหร่ โอเค ก็คือเอาทหารขึ้นทะเลเนี่ย ซอมบี้ดีเดย์ เตรียมเลย เตรียมกระสุน โอเคเตรียมพร้อม ซอมบี้มาแล้ว ถามว่ารู้ได้ไง เขาบอกแล้ว นี่ไง อาจจะยิงไม่ค่อยโดนเพราะว่าไม่เล่นนานเลย เอ๊ะ RPG โอ้ แน่ แน่ ช่วยยิงเอง โอเคขอบคุณ โชคดีนะเป็นซอมบี้ตัวอ่อนที่มีปีกเกาะนะ เฮ้ยซอมบี้ โอ้ RPG แล้วไม่ใช่ ถ้าตัวเองน่าจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นซอมบี้คือตายแน่นอน ซอมบี้ที่ มีเครื่องแบบต่างๆที่เป็นโมเดลสามมิติอ่ะน่าจะ ฆ่ายากมาก ต้อง มัน เปลืองกระสุนมากเลย เฮ้ย อย่ามาฆ่าเพื่อนของพวกเรา โชนี่โชนี่โชนี่โช ซอมบี้ นี่หัวหน้ามัน หัวหน้ามัน เนี่ย จะตายแล้ว โอเค เฮ้ย บักมากเลย เพื่อนของเราเป็นตัวละคร เราชอบเป็นตัวละครอย่างนี้เนี่ย เอาแล้วเลเซอร์ โอเคเลเซอร์ Baby don't hurt me no more โอเคเพลงเยอะ เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ย เหลือหนึ่งตัวใช่ไหม ใช่ หนึ่งตัวจริงๆ อยู่ตรงนั้นกากบาท กากบาทสีแดงนั่น นั่นไง โอเคซอมบี้ดีเดย์รอบ16เดี๋ยวนะ เพิ่งเข้ามาเอง โอเค ไปเติมกระสุนก่อน
Five, four,
หมาซอมบี้จะมาต้องรีบๆ ไม่ค่อยโดน อะไรเนี่ยยิงไม่ค่อยโดนเลยบั๊ก ใช่แล้วมันคือบั๊ก ก็หาย ก็หายไปแล้วเดี๋ยวเขาออก map แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห damage แรง เกิน ถ้าอย่างนี้ต้องใช้ RPG แล้ว ตายตลอดเลย ไม่เป็นไร คนอื่นก็เป็นเหมือนกัน ไม่ใช่แค่มีผมคนเดียวที่ล้มทุกรอบ สาเหตุที่ก็มันสั่นๆนะก็คือเพราะว่า มันกระโดดนี่เอง กับเพื่อน อะไรเนี่ย ไม่ต้องถอย วิ่งไม่ได้นะถ้าบาดเจ็บอยู่โอเค ขอบคุณ RPG ตายก็ ไม่ตาย อีกแล้วเหรอ โอเค ยากเลยเนี่ย ใช้ได้แล้วมันยากมาก โอเคขอ ตัดไป อีกรอบหนึ่ง โอเคตอนนี้จบแล้วแต่ยังไม่จบแค่นี้ ยังมีอีก หลุดจบไปแล้วเนี่ย โอเคเตรียมตัว โอเค สมจริง โอเคทุกคนพร้อมพร้อมพร้อม Let's go อะไรเนี่ย อะไรที่เราชอบเอากลุ่มหมวกฟางว่า เวลา ทางที่ซอมบี้สามารถเข้ามาได้คือ โอเคเดี๋ยวเพ้นให้ ทางนี้ โอเคทางนี้ โอ้ ที่หลักๆที่ซอมบี้เข้ามาก็คือ เดี๋ยวนะไม่ใช่ละ คือตรงนี้ ที่มีเรืออยู่ เอ้ย โอเค ที่หลักๆก็ที่หลักๆเลยก็คือ ตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็ บริเวณตรงนี้ แล้วก็บริเวณฝั่งนู่นเลย นู่นเลยครับ นู่น นี่ครับ ที่วงกลมไว้ก็คือ วงกลมให้คนรู้ ว่าซอมบี้มาจากทางไหนในด่านนี้ เอ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย พวกเรายังอยู่ แต่คนหายไปไหนหมด โอเค เดี๋ยวรีเซ็ตแป๊บนึง โอเค มาด่านใหม่แล้ว ด่านอะไรเนี่ย ด่านที่มีสนามกีฬานี่ ใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่ กระโดด กระโดดแป๊บ โอเค ซอมบี้หายไปไหนเนี่ย เออ นี่ไงเจอแล้ว โอเค โอ้ เกือบ 20 นาที อะไรเนี่ย ซอมบี้เอ๋ยออกมาสักที แล้วออกมาไหมเนี่ย โอเค ออกมาแล้ว โอ้ซอมบี้จริง โอเค ซอมบี้สามารถเข้ามาที่ไหนก็ได้ แล้วบางที่เราก็ไม่สามารถเข้าได้แต่ซอมบี้ออกมาได้ แล้วที่เข้าไม่ได้ก็คือก็จะสามารถซ่อมได้โดย กดซ่อมก็คือ จะมีแผ่นไม้มาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เลย RPG ไหมเนี่ย RPG ไปไหน โอเค last lock up แบบนี้ชื่อ last lock up โอเค โอเค ไปหาเพื่อน มาแล้ว ถ้าเราเลื่อนเราเหลือ5เราสามารถช่วยคนอื่นได้แต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธได้เพราะว่า ถ้าเราล้มแล้วเลือดเหลือ 5% คือ ถือได้แค่ ปืน M9 เท่านั้น M9 คือ จะพูดอยู่ทำไมซอมบี้มา เนี่ย M9 มันจะเป็นปืนพกอะ อะไรเนี่ย โอม4 2 4 0 2 4 โอเค เราสามารถช่วยเพื่อนได้ นี่คนแปลกหน้าทั้งนั้นเลยน่าจะ มาจากต่างประเทศนะเนี่ย เป็นกระสุนว่า อะไรเนี่ย เห็นโฆษณาอะไรนะ โอ้ เราสามารถยิงได้ โอเค เอ้ย เอ้ยโว้เอ้ยเอ้ย RPG RPG ได้อยู่ ไม่ดี ไป ขี้เกียจร้องอะ บ่อย ล้มบ่อย สงสัยจริงๆทำไมพอล้มแล้วเราใช้ได้แค่ปืนพกแล้ว แค่นั้นทำไมไม่มีอาวุธเบาๆอย่างอื่นอย่างเช่นคาบายเนี่ย คาบา คาบาตรงเนี้ย คาบา คาบา คาบามันเป็นมีด คาบามันเป็นมีด มันเป็นอาวุธเบาๆระยะใกล้ ใกล้ๆ คือสงสัยจริงๆทำไมใช้ได้แค่ ปืนพก โอเค โอเค รอดแล้ว เพราะว่า รอบมันจบไปก่อน แล้วรอบใหม่ก็มา มีหลายรอบ นอนทำไม นอนทำไม มาแล้ว โอเค งั้นให้เพื่อนยิงไป อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ เอ้ย ระวังข้างหลังไว้ให้ดี นะ มันทำให้ damage กระสุนของผมมันน้อย มันน้อยครับ แล้ว ตายบ่อยมาก เกราะของผมก็แข็งแรงเลย แบบนี้น่าจะเป็น map เก่าๆ ซึ่งมันได้ มันแข็งมากเลย โอเค ชอบแบบเก่าๆจังเลย ดูคนสิโอ้โห อยากใส่ชุด แบบเก่าๆเหมือนพวกเขาบ้างอะ เพราะว่า มันทำให้ผมรู้จักของ Roblox เลยครับ เพิ่งเล่นปีนี้เองครับ แต่ผมรู้จัก Roblox ตั้งนานตั้งแต่เด็กแล้ว แบตเหลือ 10แล้ว โอเค สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ